I know you told your friend you're not okay.
ตอนหน้า ห้าสิบแปด เลยนะครับนะหนังสือ Smile สาม What is the time ตามที่ได้สอนมาหน้าก่อนหน้านี้นะครับ แปลตามคำศัพท์นะครับ the time แปลว่าเวลา is แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ what แปลว่าอะไร เวลาคืออะไรนะครับ ดังนั้นถ้าแปลอย่างนี้เข้าใจยากนะครับ ให้แปลสมัยว่าเวลาเท่าไหร่นะครับนะ Look and write ให้ดูแล้วก็ให้เขียนเรื่องนาฬิกานะครับ เรื่องเวลา เข็มยาวเลขเลขสิบสองเข็มสั้นเลขหกก็ it's six o'clock เข็มยาวเลขสามเข็มสั้นเลยเลขแปดมานิดหนึ่งนะครับ ก็ it's a quarter past eight เน้นตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ นักเรียน quarter นะครับ แปลว่าสิบห้านาที past นะครับ แปลว่าผ่านมาแล้ว eight หมายถึงเลขแปดผ่านเลขแปดมาแล้วสิบห้านาทีก็คือแปดโมงสิบห้านาทีหรือสองทุ่มสิบห้านาที ต่อไปนะครับ เข็มยาวเกินเลขสิบสองมาครึ่งหนึ่งแล้วก็เข็มยาวอ่าเข็มสั้นนะครับ เกินเลขสิบสองมาครึ่งหนึ่งเข็มยาวมาตรงเลขหกก็ it's half past twelve half h a l p นะอ่า h a l f นะครับ อ่านว่า half แปลว่าสามสิบนาทีนะครับ past แปลว่าผ่านมาแล้ว ให้ใช้ past อย่างเดียวนะ อย่าไปใช้ to นะครับสามสิบนาทีผ่านเลขอะไรมาแล้วครับ ผ่านเลขสิบสองก็แปลว่าสิบสองครึ่งนะครับนะ ส่วนตรงนี้นะครับเมื่อกี้ a quarter แปลว่าสิบห้านาทีนะครับ แต่มีคำว่า to to แปลว่ายังไม่ถึงนะครับ past แปลว่าผ่านมาแล้ว to แปลว่ายังไม่ถึงนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับนะ เข็มสั้นเลยเลขสี่มานะครับ เกือบจะถึงเลขห้าแล้ว เข็มยาวอยู่ที่เลขเก้าให้นักเรียนตอบ a quarter ก็คือสิบห้านาทีตรงนี้นะครับนะสิบห้านาทีที่ยังไม่ถึง ก็คือนะครับ ตอนนี้มันอ่าสี่โมงสี่สิบห้านะครับ เวลาเขียนเราต้องเขียนว่าอีกสิบห้านาทีถึงห้าโมงนะครับ ตรงนี้ต้องใส่คำว่า five เข้าใจไหมครับ เอาทวนใหม่นะครับนะ เวลานะครับสี่โมงสี่สิบห้าแต่ภาษาอังกฤษให้เขียนว่าอีกสิบห้านาทีถึงห้าโมงนะครับ ดังนั้นตรงนี้ให้นักเรียนตอบ five นะครับ เพราะ quarter มันแปลว่าสิบห้านาที to แปลว่ายังไม่ถึงนะครับ อีกสิบห้านาทีกว่าจะถึงห้าโมงนะครับนะ ผ่านนะครับ A quarter past nine นะครับก็คือเก้าโมงผ่านมาแล้วสิบห้านาทีนะครับ A quarter to two นะครับ แปลว่าอีกสิบห้านาทีถึงบ่ายสองนะครับหรือถึงตีสองนะครับ หรือสองนาฬิกา It's seven o'clock นะครับเจ็ดนาฬิกาตรงนะครับ It's eleven o'clock นะครับสิบเอ็ดนาฬิกาตรง Read and tick นะครับให้อ่านแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายนะครับ the correct clock นะครับนาฬิกาหรือเวลาที่ถูกต้องนะครับ สองภาพนี้นะครับผม It's a quarter to ten นะครับแปลว่าอีกสิบห้านาทีถึงสิบโมงนะครับ ก็คือเก้าโมงสี่สิบห้าก็จะตรงกับภาพ A ก็ขีดเครื่องหมายถูกที่ภาพ A นะครับเพราะภาพ B นั้นมัน เจ็ดโมงนะครับหรือหนึ่งทุ่ม It's a quarter to one นะครับอีกสิบห้านาทีกว่าจะถึงบ่ายโมงนะครับก็ขีดเครื่องหมายถูกภาพ B หรือจะถึงตีหนึ่งนะครับหรือหนึ่งนาฬิกา ข้อสามอีกสิบห้านาทีผ่านสี่ไม่ใช่สิบห้านาทีสิบห้านาทีผ่านสี่โมงมาแล้วนะครับก็คือสี่โมงสิบห้านะครับก็ภาพ B ครับ ข้อที่สี่นะครับผมสิบห้านาทีผ่านหกโมงมาแล้วนะครับผมก็ภาพ A นะครับหกโมงผ่านมาแล้วสิบห้านาที ข้อที่ห้านะครับสิบห้านาทีกว่าจะถึงสิบสองนะครับก็คือสิบเอ็ดสี่สิบห้านะครับก็จะตรงกับภาพ B คุณครูอาจจะพูดเร็วนิดหนึ่งนะ เอาเป็นว่าจบหน้าห้าสิบแปด
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ